สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ นำท่านมาพบเจ้า Cat สามสองศูนย์ Next Gen นะฮะ สามสองศูนย์ Next Gen มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ หก สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับใบ track แปดสิบเซนครับ roller แปดตัว carrier สองบุ้งกี๋หนึ่งจุดสองคิวครับ มีตัวชั่งน้ำหนักที่ปลายบุ้งกีนะฮะ ตัววัดมุมเอียงเกา slope นะฮะ กับงานถม สันคลองนะฮะ นำทรายมา แก้ไขซ่อมใหม่ครับ เนื่องจากเจอฝนชุดนั้นถล่มไปครับ ทางขาดครับ กรองอากาศแบบสลัดฝุ่นครับพัดลมไฟฟ้าห้าตัวนะฮะ ที่สำคัญครับระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกครับใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมครับลดการใช้สายไฮดรอลิกไปเจ็ดสิบเมตรนะฮะ นี่คือข้อดีของเจ้าสามสองศูนย์ Next Gen นะฮะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ เอ เอ็กซ์ อี ครับลดการเกิดไอระเหยขณะที่เครื่องยนต์ ไม่ได้ทำงานนะฮะขณะที่จอดครับ ทรงพลังครับ รอบไม่สูงครับรอบเครื่องยนต์ต่ำครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบครับ เรื่อยๆตามสไตล์ของแคทนะฮะ